ตอนพ่อยังหนุ่มๆ ก็เคยทำเรื่องแบบนี้เหมือนกันเฮ้อ ตอนที่แกเข้าม.4 พ่อจับเด็กคนหนึ่ง อายุ16พอเรียนจบม.ต้นก็ไปทำงานที่โรงงาน มีวันหนึ่งเขามีปากเสียงกับหัวหน้าคนงานแล้วลงมือแกลองคิดดูว่าเด็กยังไม่โตที่ไม่รู้จักหนักเบาทำร้ายคนบาดเจ็บ ตามหลักควรลงโทษข้อหา ทำร้ายโดยเจตนานี่ พ่อจับเขากลับมาเขาทำท่าสำนึกผิดอย่างมาก พอพ่อเห็นอายุพอๆกับแกแล้วก็ว่าง่าย พ่อก็เลยใจอ่อน แล้วก็ไปหาพ่อแม่เขาไม่งั้น ก็ชดใช้เงินไป พยายามให้โดนโทษเบาพ่อแม่เขาบอกพ่อว่าเงินไม่มีหรอก ขังหรือประหารก็เชิญ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดังนั้นพ่อเลยไปหาเหยื่อจัดการหน่อยจนได้หนังสือยอมความมาพ่อเอาตัวเองเป็นประกันยื่นคำร้องต่อศาลให้ตัดสินโทษเบา ตอนนั้นหัวหน้าเก่าเรายังเตือนว่าอย่ายุ่งเรื่องนี้บอกว่าถ้าสุดท้ายเด็กคนนี้ก่อเรื่องอีกทุกอย่างที่นายทำตอนนี้ก็จะเสียเปล่าตอนนั้นพ่อก็ยังไม่เชื่อ สุดท้าย เด็กคนนี้ถูกขัง2 ปีปีที่ออกมาอายุ18พอดีเฮ้ยอายุแค่นี้แต่จากนี้ไปยังมีหนทางอีกไกลให้ก้าวเดิน เลยไหว้วานให้คนช่วยหางานให้เขาทำ อยากให้เขาปรับตัวเข้าสังคมได้ไวๆ ผ่านไปไม่นาน ก็ฆ่าคน เหตุผลที่ เขาตั้งใจฆ่าคนมันง่ายมากมันเป็นเพียงเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ ครั้งนี้หัวหน้าเก่าเราไม่ให้พ่อไป เพื่อนร่วมงานของพ่อจับเขามาและบอกพ่อว่าโอ้โหเจ้าเด็กนี่ ทำท่าทีสำนึกผิดอย่างมากเขาคิดว่าจะได้เจอคนที่ยอมใจอ่อนแบบพ่ออีกแล้วปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป เฮ้ย
ตอนนั้นที่ผมอยากเข้าโรงเรียนตำรวจพ่อสนับสนุนเต็มที่ จู่ๆต่อมาก็เปลี่ยนใจ จะให้ผมมาเรียนโรงเรียนธรรมดาให้ได้ ก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ พ่อกลัวว่าแก จะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบในตอนนี้ แกก็รู้อยากจะเป็นตำรวจที่ดีต้องมีสภาพจิตใจ ที่แข็งแกร่งมาก
แล้วพ่อเสียใจไหมที่ช่วยเขา
พ่อก็เสียใจที่ตอนนั้นเข้าข้างตัวเองมากไป แต่ เจ้าเด็กนี่เขาควรได้รับโทษเป็นไปตามสมควรถึงจะเป็นการช่วยเขาได้ดีที่สุดปกป้องเขาได้มากที่สุด ลูกพ่อ แต่ในเมื่อแกเลือกจะเดินบนเส้นทางนี้ก็ต้องยืนหยัดในหลักการของตัวเอง ค่อยๆก้าวเดินอย่างมั่นคงทีละก้าวการปกป้องผิดๆและลำเอียงมากเกินไป ต่างเป็นเรื่องต้องห้าม จำไว้นะ เฉิงอี้
ครับ
หวนเผิง เกี่ยวข้องกับคดีที่แกสืบใช่ไหม
เกรงว่าจะใช่ครับ
แกคิดถึงความรู้สึกของแม่แก ก็เลย
ผมอยากรู้ว่าแม่จะยอมรับเรื่องนี้ได้แค่ไหน อยากเห็นปฏิกิริยาของแม่ แต่ผลสุดท้าย
จำไว้นะ แกเป็นตำรวจ ทำเรื่องที่แกควรทำ แม่แกจะต้องเข้าใจแก
พี่ไม่ควรมาที่นี่ ผมไม่อยากให้พี่เห็นผมในสภาพนี้
ความสามารถพี่มีจำกัด ลำบากนายละ
อย่าพูดแบบนี้เลย เรื่องที่พี่ช่วยผมก็ทำมามากพอแล้ว
ฉันเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจียงเฉิงอี้มาตลอด แต่ว่าท่าทีของเขาแข็งกร้าวมาก เดิมทีเรื่องนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น ขอแค่เขายอมความเรื่องมันก็จบไปได้แล้ว เพียงแต่ว่าเขา
ผมอยากให้เขายอมความ ให้เขาทำลายผมสิ เขาไม่ได้ทำลายผมครั้งแรกสักหน่อย
งั้น ช่วงนี้นายก็อยู่ที่นี่ทำตัวดีๆไปก่อนนะ ปรับสภาพอารมณ์ตัวเอง รอออกมาแล้วค่อยว่ากัน
รอผมออกไปนะ
รอนายออกมานะ
แต่ผมรับรองได้ว่าเรื่องนี้มันจะต้องไม่จบแบบนี้แน่ๆ
เอ๊ะ คุณนา
อ้าวเสี่ยวลู่น้าว่าจะหาเธอพอดี
อ๋อ
เออ เสี่ยวลู่ฉันมีเรื่อง อยากให้เธอช่วยหน่อยนะ
ไม่มีปัญหาค่ะ ว่ามาเลยเรื่องอะไรคะ
เออ น้าอยาก ให้เธอช่วยนัดเสี่ยวเผิงมาเจอนะ
คุณนะ
น้ารู้จ้ะว่าเรื่องนี้ทำให้เธอลำบากใจ น้าไปหาเขาที่บริษัทแล้วพวกเขาขวางน้าไม่ให้เจอ น้าจนปัญญาแล้วจริงๆน้ารู้นะเธอกับเสี่ยวเผิงเคยเรียนที่เดียวกันเธอช่วยโทรหาเขาให้น้าหน่อยได้ไหม
คุณน้าคะ
นัดเขาออกมาให้น้าเจอเขาหน่อยได้ไหม
คุณน้าฉัน
ถือว่าน้าขอร้องล่ะ เธอช่วยน้าหน่อยได้ไหม เธอช่วยน้าหน่อย ได้ไหม
อย่าค่ะคุณน้าอย่าทำแบบนี้ค่ะ ฉันจะลองโทรไปถามให้
ได้เลย
ประธานเหวินเหรอ เออ คุณคืนนี้คุณว่างหรือเปล่า
ว่างสิ
กินข้าวด้วยกันได้ไหม
ฮะ ได้สิเธออยากกินอะไรฉันเลี้ยงเอง
ดีได้งั้นเดี๋ยวเย็นๆฉันส่งที่อยู่ไปให้นะ
ได้
คุณน้าโทรแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูส่งที่อยู่ให้นะคะ
อ๋อได้ คือว่าเสี่ยวลู่ ห้ามบอกว่าอยู่กับน้าเลยนะไม่งั้น
ไม่ได้พูดค่ะไม่ได้พูดแค่บอกว่าอยากกินข้าวด้วยนะคะ
คือว่า เสี่ยวลู่ ตอนเย็น เธอสะดวกไปกับน้าหน่อยได้ไหมน้ากลัวเสี่ยวเผิงเขา
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเหวินเผิงก็มีแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมมาก
แต่ปัญหาอยู่ที่พวกเราแค่สงสัย ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ความคิดรอบคอบ อารมณ์รุนแรงเก่งเรื่องควบคุมจิตใจคนและอีกอย่างเขามีความสามารถในวงการสังคมด้วย เราตามสืบเขามาตั้งนานแต่ไม่มีพิรุธเลยสักนิดเดียว ไม่ใช่ฝีมือคนคนเดียวแน่
นอกจากลีโร่หนานแล้วเขาต้องมีคนอื่นแน่
ไม่ว่าเป็นการสร้างข่าวลือบนโลกออนไลน์หรือว่าเป็นคนขับรถบรรทุก เขาไม่มีทางไปหาเอง ข้างตัวเขาต้องมีคนหนึ่งคอยทำเรื่องแทน
และต้องเป็นคนใกล้ตัวเขาด้วย ควบคุมง่าย
อีหมิง
ครับ
นายถือโอกาสดูหน่อยว่าคนที่สามารถใกล้ชิดกับเหวินเผิง ไม่ว่าเป็นลูกน้อง หรือว่าจะเป็นเพื่อน ลองไล่ดูอีกรอบ ดูว่ามีหลักฐานที่มีประโยชน์ไหม
ได้ครับ
รุ่นพี่ ผมอยากไปที่กองถ่ายเขาอะ
ไปทำไม
ช่วงนี้ผม ลองศึกษาโครงสร้างของคนในกองถ่าย ในกองถ่ายปกติคนที่ทำงานในกองมาจากทั่วสารทิศแยกกันอยู่ แต่ขอแค่ช่วงเปิดกล้องพวกเขาจะเดินทางมาจากแต่ละพื้นที่อยู่ร่วมกันพักหนึ่ง ดังนั้นลีรั่วนั้นอาจจะมีเพื่อนหรือคนที่เกี่ยวข้องลองดูว่ามีเบาะแสไหม
ฉันว่าเป็นไปได้น้อยมาก ศาสตราจารย์อี้ไม่มีความเคลื่อนไหวเหรอ ก็ได้ รีบทำงานเถอะ